การที่คุณเป็นลูกชายของนักฟุตบอลชื่อดัง มันก็เหมือนดาบสองคมของคุณ คุณอาจจะมีทางเลือกมากมายในชีวิต ไม่ได้มีปัญหาขัดสนอะไร เพราะว่าการมีพ่อเป็นนักฟุตบอลชื่อดังทำให้ชีวิตคุณมีความสุขสบาย ไม่ต้องดิ้นรน แต่ว่ามันก็มาพร้อมกับความคาดหวังต่างๆ มากมาย จากบารมีของผู้เป็นพ่อ ยิ่งถ้าหากว่าคุณเลือกเดินทางในเส้นทางเดียวกับคุณพ่อของตัวเอง มันยิ่งทำให้ความกดดัน จะถาโถมเข้ามาหาคุณแบบที่ยากจะหยั่งถึง นั่นคือสิ่งที่แคสเปอร์ ชไมเคิลผู้รักษาประตูคนเก่งของเลสเตอร์ซิตี้ต้องเจอ นับตั้งแต่วันที่เขาเลือกที่จะเล่นฟุตบอล เรื่องราวของเขาจะเป็นอย่างไร ก่อนจะไปติดตามกัน รบกวนฝากกดไลค์ กดแชร์ และ Subscribe ให้กับ Channel ของเราด้วยนะครับ แคสเปอร์ ชไมเคิลคือลูกชายของปีเตอร์ ชไมเคิลตำนานผู้รักษาประตูผู้ยิ่งใหญ่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ชีวิตในวัยเด็กของเขาก็คือการเดินทางไปกับพ่อที่สนามซ้อมของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด ได้เจอพวกนักเตะระดับซูเปอร์สตาร์มากมาย ไม่ว่าจะเป็นไรอัน กิกส์ พอล สโคล เอริก คันโตนา เดวิด เบคแฮม และอีกหลายๆคนในชุดยุคทองของทีมปีศาจแดง ชื่อของนักเตะเหล่านี้สำหรับหลายๆคน เรียกว่าได้เจอสักครั้ง ก็คงเป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งในชีวิต ที่ได้เจอกับนักฟุตบอลระดับชื่อดังขนาดนี้ในระยะประชิด แต่ว่าสำหรับแคสเปอร์ การเจอพวกเขาเหล่านี้คือเรื่องปกติ เพราะกลุ่มคนที่ว่ามีศักดิ์เป็นเพื่อนพ่อเขานั่นเอง การที่ตามพ่อมาตั้งแต่เด็ก ได้เห็นความยิ่งใหญ่ของคุณพ่อ มันก็ทำให้แคสเปอร์นั้นเริ่มซึมซับความรักที่มีต่อฟุตบอล โดยไม่จำเป็นต้องมาบังคับใดๆทั้งสิ้น เพราะว่ามันคือสิ่งที่เขาเห็นมาโดยตลอด เขาตัดสินใจแล้วว่าจะเลือกเดินเส้นทางเดียวกับคุณพ่อของเขา นั่นก็คือการเป็นนักฟุตบอลอาชีพ และยิ่งกว่านั้นก็คือการเป็นผู้รักษาประตู ซึ่งเป็นตำแหน่งเดียวกับคุณพ่อเขาอีกต่างหาก ในอดีตมีลูกของนักฟุตบอลดังมากมายที่เดินตามรอยของคุณพ่อ ด้วยการมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ แต่ว่าก็เป็นส่วนน้อยที่ลูกชายของนักฟุตบอลดังจะประสบความสำเร็จ มันก็เลยทำให้ปีเตอร์ ชไมเคิลผู้เป็นพ่อ ไม่ค่อยเห็นด้วยสักเท่าไหร่ กับการที่ลูกชายจะมาเป็นนักฟุตบอลอาชีพ เพราะเขารู้ดีว่ามันกดดันขนาดไหน กับการที่ต้องมาถูกเปรียบเทียบกับตัวเขา ซึ่งเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ แถมยังเป็นตำแหน่งที่คนจับผิดได้มากที่สุด อย่างผู้รักษาประตูอีกต่างหากที่สามารถก่อความผิดพลาดได้แบบเข้าตามากที่สุดอีกด้วย แคสเปอร์นั้นยอมรับว่าพ่อของเขาไม่ค่อยจะเห็นด้วยเลยกับการที่เขาจะเป็นนักฟุตบอล แต่ว่าก็ไม่ได้ขัดขวางอะไร เพราะว่าเขาแสดงความแน่วแน่อย่างจริงจังว่าจะต้องเป็นนักฟุตบอลให้ได้ สิ่งหนึ่งที่แคสเปอร์เจอมาตลอดในวัยเด็กจนถึงตอนโตก็คือ ไม่ค่อยมีใครจะเรียกชื่อแคสเปอร์ของเขาสักเท่าไหร่ สรรพนามที่เขาถูกเรียกก็คือลูกของชไมเคิล มันจึงเป็นเหมือนปมในใจที่เขาอยากจะลบมันออกไปเช่นเดียวกัน ด้วยบารมีของคุณพ่อทำให้เขาได้รับโอกาสง่ายกว่าคนอื่น เขาได้เข้าสู่อะคาเดมี่ของสโมสรแมนเชสเตอร์ซิตี้ แต่ว่าพอได้โอกาสเขาก็ต้องเจอกับการปรับตัวอย่างหนัก รวมถึงแรงกดดัน เพราะว่าด้วยความที่เป็นลูกของตำนาน มันจึงไม่แปลกที่ทำให้เขาโดนเพ่งเล็ง รวมไปถึงโดนหมั่นไส้ แถมยังเป็นตำแหน่งเดียวกับปีเตอร์ ชไมเคิลอีกต่างหาก การโดนเปรียบเทียบมันก็เลยเลี่ยงไม่ได้ การเล่นของแคสเปอร์นั้นถือว่าดีพอจะเป็นนักฟุตบอลอาชีพได้ แต่ว่าในตอนนั้นเขาก็ไม่ได้ดีขนาดว่าจะเก่งขนาดเป็นตัวหลักของทีมในพรีเมียร์ลีก เลยกลายเป็นนักเตะจอมพเนจรซะเป็นส่วนใหญ่ เขาต้องวนเวียนไปเล่นในลีกระดับล่างกับคาร์ดิฟซิตี้ ดาร์ลิงตัน บิลรี โคเวนทรีซิตี้หรือแม้แต่กระทั่งในลีกสกอตแลนด์กับทีมเล็กๆ อย่างสโมสรฟาวเคิร์กก็เคยไปมาแล้วในรูปแบบสัญญายืมตัว ตอนนี้สิ่งหนึ่งที่ชัดเจนก็คือเขาสามารถเล่นบอลในระดับอาชีพได้ แต่ว่าก็เป็นแค่นักฟุตบอลธรรมดาคนหนึ่งเท่านั้น ไม่ได้เสี้ยวของความเก่งกาจของคุณพ่อเลยแม้แต่น้อย และแทบไม่มีวี่แววว่าจะประสบความสำเร็จสำหรับแคสเปอร์ในตอนนั้นการได้โอกาสมันเป็นสิ่งที่เพียงพอแล้ว สิ่งที่เขาต้องทำก็คือก้มหน้าก้มตาทำผลงานของตัวเองต่อไป โดยการทำงานหนักและคอยปรับแก้ในสิ่งที่เป็นจุดอ่อนของตัวเอง แล้วสักวันสิ่งดีๆ จะต้องมาหาเขาอย่างแน่นอน จุดเปลี่ยนชีวิตของแคสเปอร์ก็คงหนีไม่พ้นตอนที่ไปเล่นให้กับลีดส์ยูไนเต็ดในศึกเดอะแชมเปี้ยนชิพแล้วก็ได้รับการทาบทามจากเลสเตอร์ซิตี้ทีมในศึกแชมเปี้ยนชิพด้วยกัน ซึ่งตอนนั้นแคสเปอร์ก็ยอมรับว่าคงไม่ได้มีการเปลี่ยนแปลงอะไรสักเท่าไหร่ เพราะว่ามันก็เป็นทีมระดับแชมเปี้ยนชิพเหมือนกัน เขาคงเป็นได้แค่นักเตะในระดับลีกนี้ ซึ่งมันก็ไม่ได้เลวร้ายซะทีเดียว หากมองว่าครั้งหนึ่งเขาต้องลงเล่นในลีกที่ต่ำกว่านี้ด้วยซ้ำ จนกระทั่งเลสเตอร์มีการเทคโอเวอร์เข้ามาโดยคุณวิชัย ศรีวัฒนประภา เจ้าของ คิง เพาเวอร์ ที่เข้ามาซื้อทีมต่อจากมิลันมันดาริช ซึ่งวิสัยทัศน์อันยอดเยี่ยมของคุณวิชัยทำให้ทีมยกระดับขึ้นมาอย่างน่าทึ่ง และก็ขึ้นสู่พรีเมียร์ลีกได้ในที่สุด โดยมีแคสเปอร์ ชไมเคิลเป็นมือหนึ่งของทีม และหลังจากนั้นแคสเปอร์ก็ไม่มีความจำเป็นต้องหันหลังกลับมามองอดีตอีกแล้ว เขากลายเป็นผู้รักษาประตูมือหนึ่งของทีมในพรีเมียร์ลีกแบบเต็มตัว คำปรามาสทั้งหลายก็เริ่มหายไป และที่สำคัญก็เริ่มมีคนเรียกชื่อเขามากขึ้นอีกด้วย ไม่ใช่โดนเรียกแต่ว่าเป็นลูกของชไมเคิลเขาเดินตามรอยเท้าของคุณพ่อ และทำในสิ่งที่ไม่มีใครคาดคิดว่าจะทำได้ก็คือการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกกับเลสเตอร์ ซึ่งเป็นเทพนิยายอันยิ่งใหญ่ที่สุดในประวัติศาสตร์ครั้งหนึ่งของลีกอังกฤษเลยทีเดียว และกลายเป็นหนึ่งในผู้รักษาประตูที่ดีที่สุดในพรีเมียร์ลีก รวมถึงเริ่มคว้ารางวัลส่วนตัวในตำแหน่งผู้รักษาประตู ซึ่งมันเป็นสิ่งที่เขาก็ไม่ได้คิดมาก่อนว่าจะมาถึงจุดนี้ได้ แคสเปอร์นั้นเป็นผู้รักษาประตูที่มีหน่วยก้านดีสูงเกือบ 190 เซนติเมตร มีปฏิกิริยาที่ว่องไว ซึ่งบางครั้งก็เหมือนกับว่าเราได้เห็นการเล่นของปีเตอร์ ชไมเคิลเลยทีเดียว แม้ว่าจะเป็นคนละคน แต่การเล่นของเขา มันก็ทำให้หลายๆ คนนึกถึงการเล่นของพ่อเขาเช่นเดียวกัน การได้เป็นมือหนึ่งเต็มตัวของทีมในระดับพรีเมียร์ลีกในวัยเกือบ 30 ปี มันอาจจะดูช้าไปสักหน่อย แต่ว่าแคสเปอร์ก็ทำมันได้อย่างยอดเยี่ยม และที่สำคัญการที่เลสเตอร์ก้าวขึ้นมาเป็นทีมระดับหัวแถวของลีกตลอดหลายปีที่ผ่านมา ทั้งๆที่ก่อนหน้านี้เคยเป็นแค่ทีมระดับหนีตกชั้น และถูกกาหัวว่าจะร่วงลงไปสู่ลีกล่างอย่างแน่นอน ก็ต้องยอมรับว่าการมีนายทวารที่ไว้ใจได้อย่างแคสเปอร์ ชไมเคิลคือตัวช่วยชั้นดีที่ทำให้ทีมยกระดับขึ้นมาได้ สถิติการลงสนามให้กับทีมมากกว่า 400 นัด ไม่ใช่ว่าจะมีใครทำกันได้ง่ายๆ ยิ่งเมื่อมองจากจุดเริ่มต้นของเขา เขาอาจจะมีบารมีของพ่อ แต่ว่ามันก็เป็นเหมือนดาบสองคมเหมือนกัน เพราะว่าการได้ชื่อว่าเป็นลูกของตำนานอย่างปีเตอร์ ชไมเคิลแล้วดันเล่นในตำแหน่งเดียวกันอีกต่างหาก มันก็ยิ่งทำให้เขาโดนกดดันหนักเป็นธรรมดา แคสเปอร์นั้นผ่านจุดนั้นมาแล้ว ซึ่งเป็นจุดที่ยากเย็นที่สุด จนเขาแทบจะท้อไปเหมือนกัน แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่ต้องยอมรับในตัวของแคสเปอร์ ชไมเคิลก็คือหัวจิตหัวใจของเขามันช่างแข็งแกร่งซะเหลือเกิน ในขณะที่โดนกดดันอย่างหนัก บางคนอาจจะอยากถอนตัว แต่ว่าแคสเปอร์นั้นเลือกที่จะสู้ต่อ เขาเชื่อว่าถ้าตั้งใจจริง ถ้าซ้อมหนัก และมีความมุ่งมั่น ทุกอย่างสามารถเป็นจริงได้ตามที่เขาฝันเอาไว้ จากคนที่โดนมองว่าเป็นเด็กเส้น และโดนตัดชื่อนับครั้งไม่ถ้วน โดนปล่อยยืมไปแทบจะทั่วประเทศ ในวันนี้แคสเปอร์ ชไมเคิลสามารถยืดอกได้อย่างเต็มภาคภูมิว่าเขาคือสุดยอดผู้รักษาประตูชั้นยอดของวงการ แม้ว่าอาจจะไม่ได้ประสบความสำเร็จเท่ากับคุณพ่อ แต่ว่าเขาก็คือลูกตำนานนักฟุตบอลไม่กี่คนที่ก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ได้แบบไม่มีเคอะเขิน ตำแหน่งแชมป์ เอฟเอคัพ เมื่อสุดสัปดาห์ที่ผ่านมาแคสเปอร์ ชไมเคิลนั้นก็มีส่วนเป็นอย่างมากกับการเซฟจังหวะสำคัญๆในช่วงท้ายเกม ช่วยให้เลสเตอร์นั้นคว้าชัยเหนือเชลซีไปได้ในที่สุด ซึ่งเกมอาจจะออกมาอีกหน้าก็ได้ หากปราศจากความเหนียวหนึบของแคสเปอร์ ชไมเคิลตอนนี้ปมในใจของเขาได้ถูกคลายไปแล้ว ทุกคนสามารถจดจำชื่อเขาได้ ไม่ใช่เอาแต่เรียกเขาว่าเป็นลูกของปีเตอร์ ชไมเคิลแบบเมื่อก่อน เพราะว่านี่คือสุดยอดผู้รักษาประตูที่จะกลายเป็นตำนานผู้ยิ่งใหญ่ของสโมสรเลสเตอร์ซิตี้แคสเปอร์ ชไมเคิล